สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไร่รวยสุขจะมาแชร์เทคนิคดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆที่ทำสวนมะพร้าวหรือว่ากำลังจะเริ่มปลูกมะพร้าวให้มีแต่ได้กับได้ประโยชน์กันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ไร่รวยสุขก็จะมาแชร์วิธีการแนวทางที่พวกเราได้ทำการออกแบบว่าจะทำการเกษตรแบบผสมผสานในสวนมะพร้าวของเรานะคะ โดยสิ่งแรกที่เราทำ เราจะทำการสำรวจพื้นที่ บริเวณพื้นที่ไหนที่ไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์ ดินไม่ค่อยดีนะคะ มะพร้าวไม่ค่อยเจริญเติบโต เราจะทำการ ดี ไอ วาย เลี้ยงไก่ในสวนมะพร้าวบริเวณนั้นไปเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ที่เราจะได้จากการเลี้ยงไก่ในสวนมะพร้าวกันนะคะ ที่พวกเราเห็นอยู่ตอนนี้คือเจ้าลูกเจี๊ยบ ที่มีอายุครบหนึ่งเดือนกับอีกสองสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูตั๊กจะขึ้นรูปของเขาเมื่อเขาอายุได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์แรก ช่วงตอนที่ครูตั๊กเอามาเลี้ยงใหม่ๆให้ดูนะคะ แล้วพวกเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าลูกเจี๊ยบมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วมาก แข็งแรงมาก และที่สำคัญร่าเริงสุดๆไปเลยค่ะ เราได้เลี้ยงเขาด้วยวิธีการปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ได้หากินตามวิถีธรรมชาติของเขาในบริเวณเล้าไก่ในสวนมะพร้าวที่พวกเราทำให้เขา ดังนั้นนะคะ เขาจึงกลายเป็นตัวช่วยในการกำจัดแมลงศัตรูของมะพร้าวทุกชนิดได้ดีที่สุดกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆสังเกตพื้น แล้วก็บริเวณโคนต้นมะพร้าวที่ครูตั๊กกำลังแพลนกล้องให้ดูนะคะ ไม่มีแมลงใดๆเหลืออยู่เลยนะคะ อย่าว่าแต่แมลงไม่มีสิทธิ์มีชีวิตอยู่เลยนะคะ หญ้าแม้แต่ต้นเดียวยังไม่เหลือเลยค่ะ นี่คือประโยชน์ข้อแรกที่เพื่อนๆจะได้ในการเลี้ยงไก่ในสวนมะพร้าวนั่นเองค่ะนอกจากไก่จะเป็นตัวช่วยในการกำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวให้กับเราแล้วนะคะ เวลาเขาเดินคุ้ยเขี่ยจิกกินเนี่ย เขาก็จะขี้ตามบริเวณต่างๆ ในสวนมะพร้าวของเรา เราก็จะได้ปุ๋ยขี้ไก่ให้กับมะพร้าวโดยปริยายเลยนะคะ โดยไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยที่ไหนมาใส่ให้เปลืองตังค์นะคะ ที่สำคัญนะคะ เราไม่ได้ได้แค่บริเวณในเล้าไก่นะคะ บริเวณที่เป็นคอนอนของเขา เขาก็จะมีการอุจจาระการขี้ออกมาไปผสมกับแกลบ เราก็สามารถนำขี้ไก่ผสมแกลบในเล้าไก่ตรงนั้นไปใส่มะพร้าวบริเวณอื่นๆที่เราไม่ได้ทำเล้าเอาไว้ได้อีกด้วยค่ะ ก็เป็นการได้เด้งที่สองกันเลยทีเดียวนะคะ ครูตั๊กจะให้อีกทริคหนึ่งนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะได้ปุ๋ยขี้ไก่ชั้นดีไปไว้ใช้ในไร่ในสวน วิธีการนั้นก็คือเราจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยในการผสมเข้าไปกับอาหารที่ให้กับเจ้าไก่ หรือว่าอาจจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยผสมเข้าไปกับน้ำที่จะให้เจ้าไก่เอาไว้จิกดื่มกินก็ได้เช่นกันค่ะ วิธีการทำสูตรอาหารให้เจ้าไก่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะใช้พืชผักสวนครัวที่เรามีในไร่ในสวน หรือว่าอาจจะใช้ผักที่เราเหลือจากการรับประทานมาสับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆตามที่เราโชว์ให้ดู เราจะใช้ผักทั้งหมดปริมาณ สี่ ส่วน ใช้ลำ สาม ส่วน แล้วก็ใช้ปลายข้าว สอง ส่วน ใช้หัวอาหารไก่เพียงแค่ หนึ่ง ส่วน สุดท้ายจะเป็นพระเอกของเรา คือเราจะใช้จุลินทรีย์ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซึ่งครูตั๊กก็ได้ตักใส่แก้วเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับน้ำปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเทผักลงไปก่อน แล้วก็เทหัวอาหารลงไป เทปลายข้าวลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ทำการผสมจุลินทรีย์หน่อกล้วย ใส่กับน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน แล้วเทลงไปใส่ส่วนผสมที่อยู่ในถัง จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันตามที่พี่เขากำลังทำให้ดูเลยนะคะ ส่วนลำเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายก็เทลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าอีกครั้งให้เข้ากัน แล้วเราก็นำอาหารนี้ไปให้เจ้าไก่ของเรากินได้เลยค่ะ เมื่อเจ้าไก่ของเราได้กินอาหารที่ผสมจุลินทรีย์หน่อกล้วย ก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเขาดีมากๆ ทำให้เขากินได้เยอะเจริญเติบโตได้เร็ว และขี้ไก่ที่ออกมาจากเขานะคะ ก็จะเป็นขี้ไก่ที่มีคุณภาพชั้นดี เนื่องจากมีจุลินทรีย์หน่อกล้วยอยู่ในนั้น ที่สำคัญขี้ไก่ที่ขี้ออกมาจะไม่มีกลิ่นเหม็น ทำให้เล้าไก่และบริเวณเล้าไก่ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ และยังมีอีกได้หนึ่งยังไม่หมดนะคะ ได้นี้ได้แน่ๆก็คือเลี้ยงไก่เราก็ต้องได้ไข่กินนะคะทุกคน ส่วนที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ คือไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ทางเราเพิ่งได้มา เป็นพันธุ์โรสไอแลนด์แดง เราจะทำการเลี้ยงเขาเพื่อให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไข่มาให้พวกเรา แล้วเราก็จะเริ่มทำการศึกษาการฟักไข่เอง เลี้ยงลูกเจี๊ยบเอง เพาะพันธุ์เองไปในตัวเลยนะคะ เพื่อลดต้นทุนทุกอย่างที่เราจะต้องไปซื้อไก่หลายตัวมาเลี้ยง ก็จะทำการเพาะเองซะเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะมีแต่ได้กับได้ในสวนมะพร้าวนะคะ คือเราสามารถประยุกต์นำร่องน้ำที่เราขุดเอาไว้เพื่อให้น้ำกับมะพร้าวเนี่ยไปทำการเลี้ยงปลาไปในตัวด้วยเลยนะคะ โดยบ่อนี้ที่เพื่อนๆกำลังดูไปพร้อมๆกับครูตั๊กอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นบ่อดินที่เราทำการขุดด้วยต้นทุนศูนย์บาทขุดเอง แล้วก็เลี้ยงปลาดุกอุยเอาไว้ในนี้ ได้ทั้งน้ำให้กับมะพร้าวได้ทั้งปลาเอาไว้กิน เอาไว้ขายนะคะ ที่สำคัญเพื่อนๆดูค่ะ บ่อนี้มีความอุดมสมบูรณ์มาก มีพืชผักที่เป็นพืชน้ำเกิดอยู่ ก็คือผักตบชวา บัว ผักบุ้ง แต่ก่อนมีผักแว่นด้วยนะคะ ผักหนอกนะคะ แต่ตอนนี้เอาไปให้ไก่หมดแล้ว ก็อย่างที่บอกผักพวกนี้กลายเป็นอาหารที่เราสามารถนำไปลดต้นทุนในการซื้ออาหารไก่นำผักพวกนี้ไปให้อาหารไก่เป็นอาหารเสริมได้ ไก่ก็จะโตเร็วแข็งแรงได้อีกต่อหนึ่งนะคะ ก็เป็นการหมุนเวียนในไร่ในสวนเราเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับเราได้ดีทีเดียวนะคะ ทีนี้เราจะมาดูประโยชน์ในด้านของการปลูกพืชผักสวนครัวแซมเข้าไปตามร่องมะพร้าวได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบเตยหญ้าหวาน บางพื้นที่ครูตั๊กปลูกแก้วมังกรแซมเข้าไปด้วยเลยนะคะ เห็นไหมคะ ในสวนมะพร้าวของเรายังสามารถที่จะปลูกพืชผักอย่างอื่น ผลไม้อย่างอื่นแซมเข้าไปเป็นแบบเกษตรผสมผสานได้มากมายเลยนะคะ ขอแค่เพื่อนๆขยันหน่อย เราก็จะมีทุกอย่างเอาไว้กินไว้ใช้เอง ที่สำคัญรู้ที่ไปที่มาปลอดสารพิษ ปลอดเคมี เราจะได้กินอย่างสบายใจแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็ขอแชร์แนวทางที่เราจะค่อยๆปรับค่อยๆทำให้มีทุกอย่าง all in one ในไร่ในสวนของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ติดตามเทคนิคดีๆสาระดีๆจากไร่รวยสุขกันในคลิปหน้าอีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่ให้พลาดสาระดีๆจากพวกเรา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไร่รวยสุขด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ